รีวิว ID ใหม่นั่นเองนะครับเอามาอีกแล้วแอดมึงเอาอีกแล้วโอเคครับเดี๋ยวผมคุยกันนะว่าเหตุผลที่ทำไมยอมซื้อ ID นี้เนาะส่วนมูลค่าอยู่ 3,500 นะที่เหลือเพื่อนๆลองไปดูกันในกลุ่มนะครับเอาละเหตุผลก่อนทำไมถึงยอมซื้อ เอาหน้านี้ให้ดูดีกว่ามันเห็นภาพชัดมาก ทำไมคุณลองดูตัวละครที่ไม่มีไอ้2ตัวนี้เราไม่นับนะครับเพราะว่ามันยังไม่เข้าเนาะส่วนตัวอื่นแม่งมีทั้งหมดเลยครับเนี่ยเลยยอมซื้ออันนี้คือเหตุผลแรกนะครับเหตุผลที่2นะครับก็คือในส่วนของตัวยามิ ผมอยากได้นานแล้ว ยามิ5ดาวอ่ะอยากได้นานแล้วอ่ะเดี๋ยวบางคนงงเอามาเพื่อผมก็จะบอกว่ามันเป็นตัวฆ่าบอสไงเช่นไอ้บอส80หอคอยตอนเนี้ยที่เราไม่ผ่านยามิก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับสาย damage นะย้ำสาย damage นะครับเราก็เล่นได้และในด่านนั้นน่ะเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่า อะไรนะไลอาเนี่ยมันลดพลังเวทถูกไหมแต่ไอเนี้ย attack ครับ ไม่ลดเลยครับหรือเล่นแอสตาก็ได้ถ้าใครมีแอสตานะก็เล่นได้เหมือนกันแอสตาแดงนะเห็นปะ เล่นได้เหมือนกันนะครับได้เหมือนกัน หรือถ้าใครไม่เล่นแบบนี้อาจจะเอาเป็นฟินลันก็ได้เพิ่ม damage อะไรก็ว่าไปโอเคช่างมัน เอาว่าคร่าวๆเป็นประมาณนี้ โนเอล5ดาว ยามิ5ดาวเฮ้ยแต่จูเลียตมันไม่5ดาวนะมัน4ดาวเท่านั้นโอเคดังนั้นเดี๋ยวผมจะพามาดูอัญเชิญครับอีก30รอบการันตีครับ5ดาวแน่นอน <laughs> แน่นอนผมเลยยอมซื้อไงชัดยัง หมายความว่า ID นี้ที่ซื้อมา5ดาว3ตัวนะครับ ยามิอยากได้นานแล้วบอกแล้วไงฆ่าบอสได้แล้วก็ลงดันแดงดีมากนะครับในส่วนของโนเอลก็รู้อยู่แล้วว่า meta ทุก ID ต้องมีจูเลียสทุก ID ต้องมีดังนั้นไม่ต้องถามแล้วว่าเอ้ยเอา2ตัวนี้ตัวไหน5ดาวก่อนดีทั้งคู่ดีที่สุด และวงเล็บนะครับก็คือในส่วนของการ์ด เห็นไหมว่ามีโนเอลนะครับเห็นไหมครับว่ามีจูเลียสถามว่ามีหลายๆคนงงเนาะเฮ้ยถ้าไม่มีอ่ะได้ไหม ผมก็จะบอกว่าได้ไอ้ได้อะได้ แต่คุณจะสู้คนที่มีไม่ได้
君の魔法は何だい？
งงไหม มีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่มีดีกว่า ผมอยากจะสรุปเป็นประมาณนี้ว่า มันมีดีกว่าผมพูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าถ้ามีมันจะทำให้อีกฝ่ายเสียเปรียบเราอ่ะผมพูดอย่างนี้ดังนั้นมียังไงก็ดีเหมือนตัวโนเอลครับมีการ์ดของตัวน้องยังไงก็ดีเพราะ เมื่อโดนตีมีโอกาสเพิ่ม barrier และไอ้ barrier บางคนงงว่าได้อะไร เลือดมันเพิ่มนิดเดียวเองใช่ไหมเลือดเพิ่มนิดเดียวแต่ผมอยากบอกว่าใช่ครับประเด็นคือโนเอลเนี่ยเมื่อมันมี buff เนี่ยอะไรนะเมื่อมี buff เยอะขึ้นอ่ะเนี่ยเห็นป่ะเมื่อมี buff barrier ตีแรงขึ้น 30% แล้วก็ถ้ามีพรแห่งวารีมันจะบวกอีก40รวมกัน70นะครับ ชัดยังชัดยัง ยังไงก็ดี อันนี้ย้ำเลยดีแน่นอนนะครับดังนั้นก็คลิปนี้เหมือนกับว่ามารีวิว ID และกันนะครับส่วนตัวละครลาเดสอันนี้ก็ต้องมีส่วนแซลลี่เนี่ยก็ต้องมีทำไมล่ะเพราะว่า ลง PVP ก็ได้ ลงดัน 80 ก็ได้ ดัน 80 เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับแซลลี่ เพราะเราโดนบอสลด damage ถูกไหม damage เวทแซลลี่เพิ่ม damage เวทให้เลย เพราะถ้าจำไม่ผิดโดนลดอยู่ 64% โนเอลอะนะ โดนอยู่ 64% เว้ย และแซลลี่อะบวกขึ้นมาให้เลยครับ 84 ดังนั้นถ้าโนเอลฮิล barrier อยู่ที่130,000 130,000ถึง 150,000นะ บอสก็ตีไม่เข้า เพราะบอสตีทีนึง30,000เอง ชัดยังชัดยังเนี่ยครับมันเลยเป็น ID ที่แบบ ผมเห็นแล้วแบบถูกใจอ่ะมัน ID อื่นๆก็มีนะครับ แต่ผมดูแล้วมันแต่คำว่าแต่ของผมคือประมาณนี้ อันนี้คือหลักๆที่ผมเอา ID ที่ดูผม อยากให้เพื่อนๆ เวลาหา ID เป็นประมาณเนี้ย อย่ามีคำว่าแต่ เพราะมีคำว่าแต่คือมันแต่แล้วอ่ะงงว่าแต่มันแต่เฮ้ยดีแต่อะไรเงี้ย ยกแต่มันก็มาที่มูลค่าด้วยนะ เช่น อย่างก่อนหน้านี้ที่ผมเจอนะครับ มีครบตามนี้เลยเว้ย แต่ไม่มีแซลลี่ ดังนั้นลงดัน 80 ลำบากอ่ะมีแซลลี่เว้ย ไม่มีชามี่ อ้าว ลงดันลำบากอีกแล้ว <laughs> เห็นป่ะ เอ้า ไม่มีโกดอีกอะไรอย่างเงี้ยงงว่าเฮ้ยมีครบไม่มีวิลเลียม เอ้า PVP ลำบากอีก งงว่าเฮ้ยมีครบแบบนี้เลยเว้ย แต่ยามิ ไม่ใช่5ดาว
バカ野郎ども、元気？
ก็ตีบอสลำบากอีก งงไหมงงไหมดังนั้นดีที่สุดคือหา ID ที่มันไม่มีคำว่าแต่ ซึ่งไอริวเนี่ยก็ไม่เถียงเราว่าเก่ง แต่ถามว่าไม่มีอ่ะก็ได้เก่งแต่ไม่มีก็ได้ไงงงว่าซึ่งเดี๋ยวเราไปเปิดกันอีกที เดี๋ยวมันจะมีแบบแจก999มีอยู่แล้วนะครับ มีอยู่แล้ว
グレンの獅子王団長
โฟโกเลียนถามว่าควรมีไหม
フエゴレオン・バーミリオン。
ก็ถ้าเอามาคู่กับโนเซลทีมเผา
私が貪欲の大鷲団長。
น่าเล่น สำหรับถ้าอีกปาร์ตี้ไม่มีโกด น่าเล่นเพราะโกดมันล้างสถานะ อะไรแบบนี้นะปิดกั้นความเสียหายต่อเนื่องเนี่ยมันล้างครับมันล้างไฟเผาแมตช์นี้ไม่เหมาะแต่ถ้าเจอทีมที่ไม่มีโกด ก็คือเล่นได้เห็นปะผมเลยบอกว่า อ่ะมีอีก บางไอดีผมเจอแบบมีไลอา แต่ไม่มีลิสเอ้าคนงง
白夜の
เล่นทำไมวะโอเคเล่นทำไมวะเดี๋ยวผมเอาให้ดูก่อน อันนี้เป็น เรียกว่าตี้หลักที่ผมเล่นใน ID หลักของเก่านะ ผมเล่นยังไงใช่ไหมอะถ้าปาร์ตี้อย่างนี้เล่นไม่ไหวเดี๋ยวผมจะพยายามหาปาร์ตี้เพื่อ เอาให้อย่างนี้ก็ไม่ได้ อย่างนี้น่าจะได้ โอเคอย่างนี้ได้เลย ดูภาพดีๆดูภาพดีๆเป็นแบบนี้ซึ่งปาร์ตี้เก่าผมเล่นแบบนี้นะ ท้าทายครับ อันนี้ของอาจจะไม่ได้ใส่แต่แค่เล่นให้ดู นะอันนี้ผมยกตัวอย่างว่าเป็นปาร์ตี้เก่าผมเล่นแบบนี้นะครับ
マブダチはさ
เห็นปะ
あ始めよう。
อ้าวงงเลย มันมาไงวะเดี๋ยวผมขอเช็ค ของสักแป๊บนึงคือผมอยากเอาให้เห็นว่าเฮ้ย
白夜の魔眼の当主。
ไอตี้เขียวอ่ะมันก็ไม่ใช่เล่นไม่ได้นะ มันเล่นได้นะเว้ยเผื่อหลายๆคนมันคือเล่นไลอาร์มไม่ได้จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยผมก็ อยากเอาให้ดูอ่ะแต่ว่าไอตอนทำคลิปคือแบบเดี๋ยวต้องเปลี่ยน ID หลัก ID รองครึ่งตัวมันมีไม่ครบไงแต่อันนี้คือมันไม่มีแต่เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวขอดูของมันทอแป๊บนึงของไม่ต้องพูดมากนะครับของก็ปกติเลยปกติเลยเน้นไวนะครับ
方のために。
เอาละทีนี้เดี๋ยวเข้าเกมให้ดู อันนี้ได้อันนี้ได้เลยบางคนงงเฮ้ยมีโนเอลเลยนะเว้ยสวยวะมีมาร์ทนะครับเดี๋ยวเราดูนะ ประเด็นเนี่ยตี้เนี้ยมันเป็นตี้เปิดก่อนได้เปรียบ และคุณดู damage แต่ละตัวนะอันนี้ลิสใส่ของไม่แน่นนะครับใส่ของไม่แน่นนะเดี๋ยวดูดีๆนะ บึ๊บ ปึ้งดูที่ข้างขวาครับเห็นปะทีมเราได้ก่อนทุกตัวเลยเว้ยอ้าวเป็นยังไงหรออีกฝ่ายเห็นไหมครับ ไม่มีมิโมซ่าผมเลยบอกว่าได้ไง ชัดเจนยังชัดเจนยังและเราได้ก่อน3ตัวบางคนอาจบาเลียสิไม่ต้องใส่แม่งเลย บึ้ม ไปแล้ว1ไลอาอีก1ลิทขอไม่ครบนะ เห็นปะ damage ไป2แล้ว ไม่ต้อง ulti ยังได้เลย <laughs> ชัดยัง คือทีมเขียวอ่ะผมก็เลยแบบเฮ้ย มันมีก็ดีนะงงว่าคือผมเลยบอกหลายๆแบบมันมีแต่ไง มันเลยมีคำว่าแต่อ่ะสมมุติว่าถ้าผมไปเล่นทีมเนี้ยแล้วผมไปเล่นทีมแบบเพื่อนๆอาจจะเป็นจูเลียส ก็ได้จูเลียสก็ได้นะผมว่ามันก็จะไม่ออกอีหลอบเนี้ย ไม่ออกแบบเนี้ยไม่ได้ครับเพราะว่า damage มัน ต้องคู่เลยอ่ะคือ damage มันต้องแบบ2ตัว3ตัวหมู่อ่ะ อันนี้คือยังไม่นับกับทีมยามินะครับอ่ะเดี๋ยวมีอีก ยามินะครับเดี๋ยว ผมขอเล่นให้จบเลยแล้วกันนะอันนี้คือเป็นแบบยานะครับว่าตี้โอ้โห ดูดิอ่ะดูดิชามี่มันอย่างเงี้ยแล้วแม่งถึกอ่ะ จะฆ่ายังไงเห็นป่ะแต่ damage มันหมดแล้วไง อันเนี้ยถ้าโดน stun ทีก็ซวยเห็นไหมเห็นไหม ชัดเจนนะชัดเจนนะผมเลยอยากเอาปาร์ตี้ให้ดูเนาะอันนี้ต้องเล่นให้จบนะเดี๋ยวหาว่าจะไม่อุ้ยแต่มันชนะอยู่แล้วล่ะ damage ของเขาไม่มีไง บึ้มเนี่ยโดนอีกหมื่น บอลเลเดอร์ของลิสไม่มีนะเอามาใส่โนเอล ตีไม่เข้าอ่ะ ดูดิ ตีชามี่ไม่เข้าอ่ะ แม่งฮิว14,000อ่ะ ต่อเธอเนี่ยนะ โอ้โหตีโนเอล เอ้า โหแม่งถึงชิบหาย ถึกแบบ buff 4อัน ulti เลยสิครับ บึ๊บบึ๊บเป็นไงล่ะ 90,000 90,000 90,000 เว้ย 90,000 แรงปะล่ะ เดี๋ยวเอาให้จบก่อนเดี๋ยวผมจะเอา ตี้ ยามิ สีแดงให้ดูนะครับซึ่งเล่นยังไงมันมีวิธีครับเราต้องเล่นในส่วนของเจอวิลเลียม ถ้าเจอวิลเลียมเนี่ยเล่นยามิเลยเพราะเราจะมีโอกาสในการเคาน์เตอร์ดังนั้นเกมเนี่ยมันออกแบบมาว่าให้เรามีหลายตัวละครไง ผมทำคลิปบอกไปหลายรอบแล้วนะครับว่าเกมมันออกแบบมาแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยเล่นก็ประมาณนี้อะไรเงี้ย มีตัวครบได้เปรียบ แต่ได้เปรียบกว่านั้นคือดาวครบด้วย
ちょっと頑張りすぎたね。
อันนี้คือผมยังไม่เอาจูเลียสลงเล่นนะครับ
ゆっくり休もう。
แต่จูเลียสก็มีตี้ของมันนะ มี อย่างเงี้ยเราเจอวิลเลียมนะย้ำดีๆและแถมเราเจอกับทั้งโนเอล และลาเดสถ้าเจออย่างนี้จะเล่นยังไงบอกเลยตี้นี้เล่นไม่ได้ ไม่ได้นะครับไม่ได้นะโอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นในส่วนของยามิแต่ที่เหลือเราต้องลุ้นเลยนะว่า มันจะอะไรนะมันจะ skill ใส่เราหรือเปล่าอันเนี้ยต้องลุ้นอีกทีด้วยนะครับอีกตัวหนึ่งมา
俺がみんなを守ってやる。
อ้าวงงเลยแอสตามาจากไหนอ้าวงงสิงงดิ
おう、
โอเคแอสตามีของละของใส่ไม่สุดนะบอกแล้วนะคือคะใส่ทุกตัวเท่าที่
友達になろう。
ああ、バカ野郎ども。
มันมี และเป็นไปได้โอเคปาร์ตี้จะเป็นแบบนี้ส่วนใหญ่ชนะยกเว้นอีกทีม ไวกว่า อันนี้คือยกเว้นอีกทีมไวกว่านะครับแต่เรามีวันทอสน่าจะได้เปรียบเว้นแต่ว่าเขาเอาวิลเลียมดึงโนเอลก่อน และเดี๋ยวลุ้นว่าโนเอลอะ skill อะไร ถ้าเราได้ก่อนก็วันทอสเปิดเลยครับ ulti บึ้ง ได้ก่อนหมดเลย ถ้าเป็นอย่างนี้อีหลอบแบบนี้เป็นยังไงนะครับดูนะ บึ้มหาย โนเอลก็โนเอลเหอะ อีกทีบึ้มหาย <laughs> เขียยัง ลาเดสไหม หรือวิลเลียมดิลาเดสแล้วกันโล2คือตี้แบบนี้มันทำมาเพื่อกันโนเอลตี้อย่างเงี้ยนะเนี่ยเห็นป่ะ เห็นป่ะโดเคาน์เตอร์เห็นป่ะเนี่ยมันจะโดเคาน์เตอร์แต่ถ้าวิลเลียมเปิดก่อน และวิลเลียมใช้ท่าเมื่อกี้หมายความว่ายามิของเราถูกไหมจะ เรียกว่าเคาน์เตอร์ทันทีถูกป่ะถ้าวิลเลียมก่อนเราเคาน์เตอร์เลย เข้าใจใช่ไหม get ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยผมอยากให้เห็นถึงปาร์ตี้ที่เล่นอยู่นะตอนเนี้ย พวกคุณคิดว่าตัวละครอะไรเป็น main หลัก ก็เห็นอยู่แล้วว่าโนเอลคู่วันทอสเนี่ยมันคือ key หลักคือ main ตอนนี้คือ main 2ตัวนี้นะครับ stun ไป บึ๊บบึ๊บ แอตตา โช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 แม่งตีไม่เข้า <laughs> บางคนงงว่าเอาแอตตามาทำไมก็ปิด damage ไงก็บอกอยู่ เอามาเพื่อปิด damage อะคือแบบคือ เปิดก่อนได้เปรียบ ส่วนใหญ่ผมเล่นประมาณนี้นะเปิดก่อนนะมันได้เปรียบอยู่ละ อันนี้คือยามิเนาะเมื่อกี้เอาให้เห็นภาพนะถ้าเจอวิลเลียมเปิดก่อน
今度は真っ向からかかってこいや。
เคาน์เตอร์เราเคาน์เตอร์ทันทีเนาะแล้วเดี๋ยวดึงโนเอลมาแล้วก็โลคือมันต้องเล่นสลับกันอะ ถ้าเจอตี้แบบนี้จะเล่นยังไงอ่ะโอเคมีหลายๆคนอาจจะแบบเฮ้ยจูเลียสหน่อยไหมโอเคได้ครับจูเลียสครับ
さて、
ทีนี้จูเลียสเล่นคู่กับใครถ้าถามผมนะเอาวิลเลียม
どんな魔法を見せてくれるかな。すべてはクローバー王国の繁栄のために。
ก็ได้นะครับหรือ ฟินลันก็ได้หรือโกดก็ได้ ได้หมดเลย ได้หมดเลย ทำไมล่ะก็เพราะว่าไอ้วันท้อเนี่ยมันเพิ่มความไวอยู่แล้วนะย้ำอยู่แล้วนะครับทีเนี้ยเอาโกดเพื่อมาเด้ง damage ของ โนเอลหรือแซลลี่ ก็ได้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวผมขอดูตี้ของใหม่อีกรอบแป๊บ
いい実験体いないかな。
โอเคปาร์ตี้เราเป็นประมาณนี้ ปาร์ตี้เราเป็นประมาณนี้แต่ว่าถ้าเล่นจริงๆเนี่ยเอาตี้สีเขียวดีกว่าย้ำนะสีเขียวดีกว่าที่ผมเล่นลิสไลอาให้ดูอ่ะ อันนั้นดีกว่านะอันนั้นดีกว่าแต่อันนี้คือเอาจูเลียสเข้ามาเล่นว่า จะเป็นประมาณไหนนะครับ ก็อย่างที่บอกไงว่าพอมีหลายๆตัวเนี่ยแม่งแบบโอ้ครบอ่ะครบเลยอ่ะโอ้โห มันครบไม่รู้จะครบยังไงแล้วอ่ะ โอเคแซลลี่เราเปิดนะครับจากนั้นเราจะเพิ่ม damage โนเอลนะแล้วทีเนี้ยคุณมี2ตัวเลือกเว้ยซึ่งตัวเลือกที่1 ulti แม่ง อันนั้นคือตัวเลือกที่1นะครับตัวเลือกที่2ใช้จูเลียสอีกทีหนึ่ง นะ อะไรพูดผิดตัวเลือกที่2คือมอบโล่ให้กับตัวเองซึ่งผมไม่เลือก2ผมเลือก1ครับตีแม่งเลยไม่ต้องพูดเยอะเพราะเรามีในส่วนของจูเลียสอยู่แล้วไง งงปะเรามีจูเลียสเพื่อปิด damage ชัดเจนป่ะสมมุติเมื่อกี้ถ้าโนเอลไม่ตายสมมุติถ้าไม่ตาย หรือถ้ามีมิโมซา ชัดเจนป่ะถ้ามีมิโมซาไงเห็นป่ะวงเล็บละมันก็จะเป็นอีกแบบอ่ะอันนี้ ulti ก่อน ปึ้มพอตายจูเลียสได้อีกรอบ 50,000 บึ๊บจบเลยไวไหม ดังนั้นถ้าใครจะเล่นนะ patch นี้ผมแนะนำ
君では私に勝てない。
ให้เล่นตี้เร็วแต่มันมีตัวละครที่เป็นปัจจัยหลักจริงๆก็คือโนเอล กับวันทอสครับดังนั้นถ้าใครเล่นฟินลันอยู่ ถ้าใครเล่นฟินลันนะ วิธีรับมือมันก็มีคือคุณจะต้องมีลาเดสอีก ดูความเสียหายครับโนเอลแม่งล่อไป 200,000 บึ้มเดียวอะงงวะทำไมมันถึงแรงนะครับเพราะว่าแซลลี่เนี่ยเพิ่ม damage แซลลี่เพิ่ม damage ให้นะครับ เอาให้ดูก่อน ผมเลยบอกไงว่าเป็นไปได้หาหลายๆตี้เถอะแบบหลายๆตัวแต่เข้าใจนะไม่เอาดาวครบก็ได้นะดาวไม่ครบก็เล่นได้เหมือนกันนะเพราะว่าแซลลี่เนี่ยอันนี้ผมเพิ่งปั้นวันนี้เลยนะเพิ่งได้มาแล้วปั้นเลย ดูดิเพิ่ม damage เวท 84% และแซลลี่ลงบอสหอคอย80ได้ด้วยเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวทำให้ดูนะ เดี๋ยวแยกนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวนะเอาว่าเป็นประมาณนี้สำหรับคลิปนี้หวังว่าน่าจะเข้าใจและ get ว่าทำไมผมซื้อ ID นี้ น่าจะเห็นภาพกันเนาะ